ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่าเอ็มวีมากมาย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตราโฟร์เอส เฮิร์บ
มีให้ดังใจชุมทางฮอตโชว์ โชว์โดนโดนเรื่องเล่า
สวัสดีครับ
เพลง
ชุมทางฮอตโชว์พบกันทุกคืนแบบนี้นะครับ เราอยากให้ท่านมีสุขภาพที่ดีครับผมแน่นอน คืนนี้ผมอยู่กับแพทย์แผนไทยประยุกต์นายแพทย์ทรงกฎวัฒนพรชัยครับ หรือคุณหมอเบิร์ตครับ สวัสดีครับหมอเบิร์ต
สวัสดีครับ
ดึกๆแบบนี้ครับ เราจะคุยกันเรื่องของโรคที่มีคนเป็นเยอะ ผมเองก็สารภาพเลยว่าเป็นคนหนึ่งที่เป็นโรคนี้คือโรคนอนไม่หลับ คือโรคนอนไม่หลับเนี่ยไม่ใช่มันนอนนอนไม่หลับนะ คือมันนอนแล้วแบบมันคิดอะไรอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับนอนแล้วก็มันจะมาหลับตอนที่แบบใกล้ๆจะสว่าง แล้วพอตื่นขึ้นมามันก็จะปวดหัว
ครับ
แล้วมันก็จะมีเรื่องอะไรค้างอยู่ไม่รู้
ครับ
จนต้องปรึกษาหมอ
ครับ
หมอก็ให้ยามาทาน ก็ทำให้หลับได้ดีขึ้น แต่พอทานยาคุณหมอ ทานมาเรื่อยๆ ทานมาเป็นประจำ บอกตามตรงเลยว่าทานมาเป็นปีแล้ว มันก็เริ่มมีอาการข้างเคียงตามมา
ครับ
คืออาการที่เป็นแบบว่าขี้ลืมง่าย
ครับ
หรือว่าอาการแบบเหมือนเหมือนกับจะเป็นแบบซึมเศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ทีนี้โรคนอนไม่หลับเนี่ยผมเชื่อว่าคนพอทำวัยทำงานที่มีอายุเยอะขึ้นอ่ะหลายๆคนที่เข้าไปดูตามเพจตามเฟซเนี่ยเป็นกันเยอะมาก
ครับ ครับ
โรคนี้มันจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นยังไงครับหมอแล้วมันจะทำยังไงกับโรคนี้ดี
อ่า จริงๆภาวะนอนไม่หลับเนี่ยครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้เกิดขึ้นเยอะมาก
ครับ
อย่างที่บอกเลยถ้าเผื่อเรามีความเครียดสูง ลมมันขึ้นไปค้างเยอะ ยังไงเราก็นอนไม่ดีครับ
อืม
ครับบางคนฝันว่าตัวเองทำงานอยู่ก็มีครับ
จริง <laughs> ผมยังเป็น
ครับ
เออ
คือเหมือนกับมันมีสิ่งที่ค้างอยู่ในสมองเยอะเกิน
ครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วมันลงมาไม่ได้ เชื่อไหมครับว่าที่คลินิกทุกวันนี้ที่ตรวจโรคครับ
ครับ
มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นนอนไม่หลับสัก เก้าสิบ ครับ
โอ้โห
แต่กลายเป็นภาวะร่วม
เยอะจริงๆอ่า
ครับ เพราะว่าเขาไม่รู้ตัวเองหรอกว่าอาการนี้ส่งผลต่อโรคเขา
อ่า
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะทุกกลุ่มเลยครับ การนอนไม่หลับเนี่ยส่งผลทำให้กล้ามเนื้อก็ดีหรือโรคเรื้อรังก็ดีมีปัญหาร่วมด้วย เพราะฉะนั้นมันเลยไม่แปลกที่ว่าทำไมคนเราเนี่ยไม่ได้นอนเราถึงได้ป่วยอะไรค่อนข้างเยอะมากครับถ้าเผื่อเราได้ดูทุกเทปเนี่ยเราจะรู้เลยว่าห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งต้องนอน
อืม
ถ้าไม่นอนปุ๊บไฟจะใช้เยอะ จากที่ไฟจะต้องสะสมกลายเป็นต้องนำ นำมาใช้
ครับ
ครับ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรานอนเท่าไหร่ก็ไม่พอ แล้วก็จะมีอีกภาวะหนึ่ง
ครับ
ก็คือการที่เรารู้สึกว่าเรานอนเพียงพอนะ
อ่า
นอนครบแปดชั่วโมงเลย แต่ทำไมเรารู้สึกเพลียอยู่ดีครับ
มันมันเหมือนนอนไม่มีเหมือนนอนไม่มีคุณภาพอ่ะ
ครับ
มันเหมือนนอนแล้วมันมีความกังวลอยู่ตลอดเวลามันเหมือนสภาวะแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่ตลอดเวลาในแบบสามสี่ชั่วโมงนั้นน่ะแล้วก็ตื่นมาแล้วก็แบบมึน
ครับ ครับ ครับ
เหมือนนอนไม่อิ่มสักทีจะนอนต่อก็นอนไม่หลับ
ครับ
อืมมันเป็นแบบนั้น
พวกนี้ปกติเราต้องไปดูในหลายๆปัจจัยครับ
ครับ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยต้องไปดูปัจจัยของโรคที่มันแฝงครับอย่างเช่นต้องดูว่าเขามีโรคความดันร่วมไหมหรือมีโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของการวิตกกังวลหรือโรคซึมเศร้าร่วมด้วยไหม
ครับ เออ อ่า
ครับแล้วก็ที่อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เจอเยอะนะครับโรคทางกล้ามเนื้อ
ครับ โอ้
แนวกระดูกสันหลังส่วนใหญ่แล้วคนนอนไม่หลับเนี่ยตั้งแต่ต้นคอครับกระดูกคอข้อที่หนึ่งครับจนถึงหลังก้นกบอะครับเกร็งเป็นแนวเลยสิ่งเหล่านี้พอกล้ามเนื้อมันเกร็งปุ๊บการที่ลมมันจะขึ้นไปแล้วลงมามันก็ลงมาไม่ได้จะคล้ายๆกับภาวะสมองเสื่อมเลยครับเพียงแค่นอนไม่หลับเนี่ยมันมันเป็นจุดเริ่มต้นแค่นั้นเองครับ
อืม น่ากลัว ครับ
ครับบางคนก็เลยแก้ด้วยการไปหยอดน้ำมันกัญชาหยอดน้ำมันกัญชาก็นอนได้ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้ยั่งยืนเพราะว่าลมมันยังค้างอยู่
อืม ครับ อืม
ครับเพราะฉะนั้นการแก้เรื่องของการนอนไม่หลับอย่างยั่งยืนอ่ะจะต้องมาตรวจดูดูตัวเองให้ชัวร์ว่าต้นเหตุของการนอนไม่หลับของเรามาจากอะไรกันแน่
หรือบางคนก็ไปแก้ด้วยการแบบดื่มเนาะ
ครับ
ดื่มแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้
อืมให้มึนจะได้หลับ
ใช่
ครับ
ซึ่งมันก็ตื่นมาก็ไม่ healthy อีกอะ
ครับ
ตื่นมาแบบมึนๆแห้งๆอะไรอย่างนั้นอะ
ครับ ครับซึ่งเป็นวิธีที่ผิดมหันต์เลยครับ
ครับยิ่งยิ่งทำให้ร่างกายเสื่อมลงไปใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ ใช่ครับเพราะเวลาเรากินแอลกอฮอล์เนี่ยมันทำให้ร่างกายมันโดยรวมมันกลายเป็นไฟกำเริบไฟมันร้อนเกินไปโดยเฉพาะคนที่กินแอลกอฮอล์ช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่ง
อืม
ครับแค่เราไม่นอนเนี่ยเราใช้ไฟเยอะอยู่แล้วเรากลับนำไฟเข้าไปอีกเนี่ย
อืม อืม
ก็ยิ่งทำให้
คูณสอง
คูณสองเข้าไปครับบางทีคูณสี่คูณห้าด้วย
อือหือ อือหือ
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของสภาวะอารมณ์มีอะไรพวกนี้ร่วมด้วยครับครับ
ดูจะเป็นปัญหาที่ต้องคุยกันยาวนานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคนอนไม่หลับครับแต่ว่าเดี๋ยวเบรกหน้าดีกว่าครับเพราะตอนนี้โหน่าจะเรื่องยาวครับเรื่องนี้เดี๋ยวมาคุยกันครับไปฟังเพลงกันครับกลับมาคุยกันต่อเรื่องโรคสำคัญเลยที่คุณหมอเบิร์ตก็บอกผมเองก็ประสบและหลายๆคนก็เป็นคนในยุคนี้เป็นกันเยอะมากคือโรคนอนไม่หลับ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วมันมีหลายสาเหตุหลายปัจจัยแล้วก็หลายอย่างใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ ถูกต้องครับอย่างที่ช่วงต้นเนี่ยเราได้บอกไว้ว่าการดื่มแอลกอฮอล์ตัวนี้ก็คือตัวที่กระตุ้นทำให้โรคนอนไม่หลับยิ่งรุนแรงมากขึ้นอย่างที่สองก็คือการดื่มเครื่องดื่มคาเฟอีนครับคาเฟอีนเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่กาแฟอย่างเดียวแต่หมายถึงพวกชาที่มันเข้มๆด้วยครับชาที่มันเข้มๆเนี่ยจริงๆก็มีคาเฟอีนที่สูงอยู่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราเรากินชาหรือกินกาแฟในช่วงก่อนนอนเนี่ยการนอนเราจะแย่ลงเพราะมันจะไปกระตุ้นให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วก็มีข้อควรระวังอย่างหนึ่งของคนที่ติดกาแฟ
ครับ ครับ
จะเห็นว่าแบบคนติดกาแฟก็ต้องกินเข้มแล้วก็กินมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งกรณีนี้ต้องไปดูเรื่องจำเรื่องเสื่อมสมรรถภาพทางเพศที่กินไวอาก้าได้ไหมครับ
อ่าจำได้ครับ
อ่า กองไฟใช่ไหมครับ
ฮะ
มีฟืนอยู่ทีเนี้ยไวอาก้าเป็นเหมือนกับเอาน้ำมันราดบนกองฟืนแต่นี่คือน้ำมันใหญ่แต่กาแฟเหมือนน้ำมันเล็กๆครับ
ครับ
ค่อยๆราดมันก็จะฟูขึ้นเราก็รู้สึกสดชื่นขึ้น
อ่าเพราะคาเฟอีนมันทำให้เราดีด
ใช่ครับแล้วพอนานวันเข้าครับไอ้ฟืนที่เรามีไม่เคยไม่เคยเติมมันฟืนไม่เคยเติมราดแต่น้ำมันลงไปก็กลายว่ามันต้องราดเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้ได้ผลที่ดีขึ้น พอสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้ราดเท่าไหร่ก็ไม่พอครับพอราดเท่าไหร่ก็ไม่พอปุ๊บเราก็นอนไม่หลับอย่างยั่งยืนก็จะทำให้มีปัญหาต่างๆนานาตามมามากมายเลยถ้าให้แนะนำเนี่ยคือเราจะต้องมันจะต้องทำให้ร่างกายอยู่ในสภาวะที่คงที่และแข็งแรงออกกำลังกายขยับบ่อยๆแต่ห้ามขยับก่อนนอน
อืม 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 ออกกำลังกายได้แต่อย่าไปออกตอนก่อนนอนเพราะว่าอะไรฮะ
ถูกต้องครับ เพราะว่ามันทำให้เราตื่นตัวไงครับ
อ๋อ
อ่าจริงๆการออกกำลังกายที่ดีควรออกตอนไหนรู้ไหมครับตอนเช้าครับ
เช้าสุด
ใช่ครับตอนเช้าหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าที่พระอาทิตย์เพิ่งออก
ตื่นมาแล้วออกกำลังเลยเหรอะฮะ
ใช่ครับโดยปกติแล้วถ้าเราคุยเรื่องนาฬิกาชีวิตอะตีสามเนี่ยปอดทำงานแล้วครับจริงๆตีสามเราตื่นได้เลยเวลาเหมือนพระเลยครับตื่นตีสามพระบิณฑบาตตอนกี่โมงครับ
ตีสี่ตีห้า
ตีสี่ตีห้าเดินไปถึงจุดที่มุ่งหวังคือประมาณหกโมงเช้าแล้ว
ครับ
คือพระแสงพระอาทิตย์ขึ้น
ครับ
ครับแต่จริงๆแล้วพอแสงพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บเราสามารถออกกำลังกายได้เลยช่วงนั้นนะถ้าเผื่อเป็นคนจีนจริงๆที่เขาเล่นชี่กงอ่ะเขาจะให้ถอดรองเท้าแล้วก็เดินเดินหรือออกกำลังกายบนบนพื้นดินที่ไม่เปียกนะครับเพื่อให้รับพลังงานธรรมชาติหรือรับพลังพลังชีหรือพลังชีวิตจากธรรมชาติเพราะนั้นออกกำลังกายช่วงนั้นดีที่สุดขยับช่วงนั้นดีที่สุดคนปัจจุบันเนี่ยกลับมาออกก่อนนอน
อือฮึ โอ้โห คนเมืองยากเหมือนกันนะฮะ
ครับ ออกก่อนนอนปุ๊บเลือดมันสูบฉีดครับเพราะนั้นร่างกายมันจะไม่ไม่ดาวลงปกติแล้วช่วงแบบช่วงเย็นแล้วเป็นเรื่องของการฟื้นฟูหมดเพราะนั้นทุกอย่างต้องดาวลงกินอาหารก็ต้องกินไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเผื่อยังมีพระอาทิตย์อยู่กินอาหารเท่าไหร่กินไปเถอะแต่หลังพระอาทิตย์ปุ๊บกินเยอะไม่ได้หลักการเดียวกันเลยก็คือทุกอย่างมันต้องดาวลงแหละแต่เรากลับไปออกกำลังกายมันก็เลยทำให้เรากระปรี้กระเปร่าเลยนอนไม่หลับ
ครับ ครับ ขอถามคุณหมอเบิร์ตนิดนึงตามหลักนาฬิกาชีวิตนี่คือตีสามนี่ตื่นได้แล้ว
ตื่นได้แล้วครับ
แล้วก็ออกกำลังกายสักประมาณหกโมงเช้าตีห้าหกโมงเช้า
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็กินอาหารเช้าทำงานทำงานจนถึงสี่ห้าโมงนี่ควรจะเลิกกินแล้วใช่ไหมฮะ
ตามถ้าเผื่ออันนี้จริงๆรายละเอียดมันเยอะมากนะครับปกติแล้วตีสามใช่ไหมตื่นขึ้นมาปุ๊บแล้วก็สามารถยืดเหยียดบนเตียงได้ขยับไปมา
อืม ครับ ครับ
ครับรวมถึงทำธุระทำธุระเรื่องเกี่ยวกับลำไส้การขับถ่ายให้เสร็จภายในหกโมงหกโมงเช้า
ครับ ครับ
หกโมงเช้าปุ๊บก็มาออกกำลังกายออกกำลังกายเสร็จปุ๊บเข้าสู่ในสภาวะของของการกินครับกินเสร็จปุ๊บก็ไปทำงานแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าสภาวะเนี่ยมันจะเริ่มจากการที่เป็นลมปอดทำงานตอนตีสามจนถึงหกโมงเช้าเป็นเรื่องของลมนะครับ
อืม ครับ ครับ
หลังจากนั้นช่วงเช้าจนถึงช่วงก่อนเที่ยงเป็นเรื่องของน้ำตอนก่อนเที่ยงจนถึงช่วงของบ่ายๆหรือก่อนเย็นเนี่ยก็จะเป็นช่วงของไฟเพราะนั้นช่วงนี้เราจะมีไฟเยอะ
ไฟย่อยทำงาน
ไฟย่อยทำงานไฟกระปี้กระเป๋าทำงานนู่นนี่นั่นได้
อ่าอ่า ครับ
ครับแล้วก็เป็นช่วงเย็นและช่วงเย็นถึงหัวค่ำมันนั้นเป็นช่วงเวลาของลม
อ่า อ่า
ครับเพราะนั้นถ้าเผื่อเราอยากมีปัญหาเรื่องโรคลมอ่ะก็จะให้แก้ช่วงประมาณ ห้าหกโมงเย็นครับ
ครับ
อ่าก็จะช่วยได้เพราะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับเนี่ยถ้าเผื่อเรากินพวกสมุนไพรที่ออกฤทธิ์การขับลมนิดๆเนี่ยกินตอนห้าหกโมงเย็น
อืม อืม
กินน้ำขิงหรือกินอะไรก็ตามแต่เราจะรู้สึกปลอดโปร่งโล่งขึ้นครับ
อืม ละเอียดมาก เดี๋ยวต้องมาคุยกันต่อครับ เกี่ยวกับในเรื่องของการ ดูแลตัวเองในเรื่องของโรคนอนไม่หลับครับผมตอนนี้ไปฟังเพลงก่อนครับคุยกันต่อครับเรื่องนี้แหมไม่น่าเชื่อว่ามันละเอียดจริงๆ
ครับ
นะครับเรื่องโรคนอนไม่หลับที่คนเป็นกันเยอะไม่ไม่ไม่คิดเลยว่ามันจะต้องเกี่ยวพันกันตั้งแต่เช้ามืดจนถึงตอนเย็นเลยขนาดนี้ฮะ
ใช่ ครับจริงๆการนอนเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูตัวเองเพราะนั้นถ้านอนไม่ดีก็ฟื้นฟูตัวเองไม่ได้ครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ และที่สำคัญคือบอกงั้นฉันก็นอนเยอะๆเลยนอน
ถ้านอนเยอะๆแล้วมันมีผลเสียอะไรไหมครับหมอเบิร์ต
มีผลเสียรุนแรงเลยครับ
จริงเหรอฮะ
ครับเพราะว่าถ้าเผื่อเรานอนเยอะเนี่ยเราจะอยู่ในสภาวะของลมที่มันตกหรือต่ำลงเพราะนั้นถ้าเผื่อเรานอนนานๆเนี่ยลมเราจะตกนานต่อเนื่องครับตกนานต่อเนื่องก็ไม่ใช่ผลดีกับร่างกายเราจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีแรงครับมีอาการเพลียง่ายเหนื่อยง่ายเพราะนั้นคนที่แบบนอนเยอะๆอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเฉยๆเพลียง่ายเหนื่อยง่ายทำอะไรไม่ค่อยมีแรงเนื่องจากว่าไฟเขาไม่ค่อยดี
อืม อืม อืม
ครับ ปกติแล้วช่วงที่การนอนก็คืออยู่ที่ หกถึงแปด ชั่วโมงก็เพียงพอครับแล้วบางคนก็บอกว่าถ้าเผื่อเราไม่ได้นอนตอนช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งหรือทำงานกะดึก
ครับ ครับ
เรามานอนชดเชยกลางวันได้ไหม
ครับเออ
จริงๆถ้าตามหลักการไม่ได้ครับ
ไม่ควร
ตามหลักการไม่ควรเนื่องจากว่าต่อมใต้สมองของเราจะมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าเมลาโทนินครับมันก็จะหลั่งช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งก็จะตรงกันหมดเลยไทยจีนอินเดียพูดว่าต้องนอนช่วงนี้หมด
อ๋อ เป็นสารที่ทำให้หลับสนิทเป็นสารที่ทำให้หลับสบาย
ใช่ จริงๆมันคือสารที่หลั่งส่งเสริมให้มีการผลิต growth hormone
อ๋ อ
growth hormone ก็มีหน้าที่ในการฟื้นฟูร่างกาย
ครับ
เพราะนั้นถ้าเผื่อสารตัวนี้ไม่หลั่งก็ไม่ได้ฟื้นฟูร่างกายซึ่งสารตัวนี้มันเก่งมากตรงที่เวลาเรานอนในห้องแต่ปิดไฟไม่สนิทหรือมีไฟเล็กน้อยเนี่ยครับสารตัวนี้ก็จะไม่หลั่งหรือหลั่งได้น้อยใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะ มันรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
รู้ครับมันมาจากต่อมใต้สมองเพราะนั้นเขาเลยบอกว่าเวลานอนในห้องกลางคืนอ่ะให้ปิดไฟให้สนิทลองสังเกตครับเวลาเราไปโรงแรมต่างๆแล้วกลัวผีเราเปิดไฟทิ้งไว้
<laughs> หมายถึงว่า อืม เปิดไฟหน่อยไว้หน่อยนึง
ตื่นมาเราจะไม่เพลียเราเราจะไม่สดชื่นหรอกครับเราจะเพลีย
เออเพลียๆนิดนึง
เนื่องจากเมลาโทนินมันมันทำงานได้ไม่ดีเพราะนั้นคนที่แบบจำเป็นต้องทำงานควบกะจริงๆหรือว่า
ไม่ได้หลัง ครับ
ต้องนอนตอนกลางวันแทนเนี่ย
ครับครับ
ก็ปิดห้องให้มืดครับแล้วก่อนนอนก็กินเมลาโทนินสักเม็ดหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวนี้มีสารสกัดแล้วที่เป็นเมลาโทนิน
ใช่ครับ ไม่แนะนำให้กินต่อเนื่องนานๆนะครับ
ครับ
ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จริงๆแล้วนาฬิกาชีวิตของเราอ่ะมันออกแบบมาไม่ให้เราทำงานแบบทุกวันนี้ครับนาฬิกาชีวิตของมนุษย์อ่ะจริงๆแล้วถ้าเผื่อไปดูละเอียดจริงๆนะเขาให้เราทำงานแค่ช่วงเช้าด้วยซ้ำช่วงบ่ายเขาไม่ให้ทำนะครับ
เหรอฮะ
ถ้านาฬิกาชีวิตนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเราควรจะหยุดถ่ายกันเลยดีไหม <laughs> เลิกกองอะไรเงี้ย
ครับแต่ไม่เป็นไรมันก็มีทริคอยู่ตรงที่แบบเราก็หาอะไรที่มันมาช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นบำรุงร่างกายในส่วนอื่นแล้วก็ทำให้ลมมันเคลื่อนได้ดี
ไม่ได้เนาะอ่า อืม เดี๋ยวเรามาคุยช่วงหน้าดีกว่าว่ามันมีสมุนไพรอะไรบ้างมีตัวช่วยอะไรบ้างสำหรับที่จะมาช่วยให้เราหลับได้ดีขึ้นหลับอย่างมีคุณภาพมากขึ้นแล้วก็
ครับ
อย่างที่อาจารย์บอกไปว่าเมลาโทนินหรือว่าอะไรพวกนี้
ครับ
นะครับมันมาช่วยในเรื่องของการทำให้คุณแก้โรคนอนไม่หลับได้ยังไงครับช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับผมใกล้จะถึงบทสรุปของการดูแลตัวเองหรือแก้ไขในเรื่องของโรคนอนไม่หลับนะครับคุณหมอเบิร์ต
ครับ
หมอเบิร์ตพอพอจะมี วิธีหรือมีสมุนไพรตัวไหนที่จะมาช่วยทำให้เราแก้ไขในเรื่องของโรคนอนไม่หลับได้บ้างครับ
ถ้าเผื่อเป็นนอนไม่หลับแบบขั้นต้นๆนะครับอาจจะไม่ต้องใช้ยาใช้ชาก็ช่วยได้ครับ
อ่า อืม ใช้ชา
ใช่ครับบางคน
ชามันไม่ใช่มีคาเฟอีนเหรอครับหมอเบิร์ต
เนี่ยแหละครับอันนี้คือสิ่งที่ทำให้คนงงตรงที่ถ้าเผื่อเป็นอะไรที่ชงดื่มได้
เออ เออ
ประเทศไทยเรียกชาหมดแต่จริงๆแล้วชาเนี่ยให้แยกครับก็คือเป็นใบชาใบชาพวกนั้นน่ะชาไทยชาอะไรก็ตามแต่มีคาเฟอีนสูงแต่ถ้าเป็นสมุนไพรที่เป็นชาชงดื่มกินได้ครับ
อืม ชาอะไรครับ
คาโมไมล์ครับ
อ๋อชาคาโมไมล์
ครับเราใส่คาโมไมล์
ครับ
คู่กับตัวของใบเตยหอม
ครับ
ครับก็ช่วยได้แหละครับแต่มี trick นิดนึงตรงที่ใบเตยหอมอ่ะให้ขยี้ก่อนนิดนึงก่อนใส่ลงไปนะครับเป็นใบสดครับ
ต้องเป็นใบสด
ใบสดจะดีกว่า
อ๋อถ้าเป็นใบแบบแห้งอะไรอย่างนี้
ใบแห้งก็พอได้ครับแต่ใบสดมันจะออกฤทธิ์ได้ได้ดีกว่ามันจะลดความร้อนได้ได้ค่อนข้างไวครับก็ใช้คาโมไมล์คู่กับตัวของใบเตยเนี่ยก็ออกฤทธิ์ได้ดีครับหรือถ้าเผื่อใครมีปัญหาเรื่องของไฟที่มันไม่ค่อยพอเท่าไหร่ไฟที่มันไม่ค่อยพออย่างเช่นแบบเราหยอดน้ำมันกัญชาติดต่อกันมาหรือว่าเรารู้สึกเพลียรู้สึกซีดรู้สึกเหมือนกับหนาวง่ายอะไรพวกนี้ครับก็อาจจะใส่ในกลุ่มที่มันแบบกระตุ้นไฟลงไปนิดๆก็ไม่แพ้ตัวเดิมครับอบเชยครับปลอดภัยและดีที่สุด
อืม อืม ครับ อืม อืม อืมซินนามอน
ใช่ครับ
อืม
ก็เราใส่คาโมไมล์ไปแล้วก็เอาอบเชยเนี่ยมากวน
ครับแล้วอย่างคนที่อันนี้คือใน first stage
ครับ
ขั้นต้น
ครับ
ยังไม่ถึงกับเป็นโรคทีเดียวอาจจะเป็นบ้างบางครั้งและสำหรับคนที่เขาเป็นโรคนอนไม่หลับเลยอะครับคุณหมอ
ครับ ครับ โรคนอนไม่หลับเนี่ยอาจจะต้องมาตรวจครับเพราะว่ามีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะ
อืม
คือเราต้องดูว่าเขานอนไม่หลับจากสาเหตุอะไร
ครับ
บางคนเนี่ยเป็นโรคเรื้อรังแล้วนอนไม่หลับครับอย่างเช่นเบาหวานความดันไขมัน
เออ
หลอดเลือดเขาตีบความดันเขาสูงเพราะนั้นเวลานอนปุ๊บเขาก็จะรู้สึกเหมือนกับนอนแล้วไม่สบายกระวนกระวายใจกระสองคือบางคนไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยมีปัญหาแค่กล้ามเนื้อครับแล้วนอนไม่หลับคนเหล่านี้ส่วนใหญ่จะปวดตึงต้นคอรู้สึกเหมือนกับบางคนนะครับขอโทษทีเหมือนมีคนมาขี่
โอ้โห
หรือมีคนมานั่งทับ
ชัตแต่ชัตเตอร์หรือเปล่า
นะครับบางคนน่ะคิดอย่างนั้นซึ่งจริงๆแล้วเกิดจากแค่กล้ามเนื้อแนวสันหลังไม่ดีเพราะนั้นแค่คุณเปลี่ยนเตียงเปลี่ยนหมอนชีวิตดีขึ้นแล้วครับ
เออเออ อ๋อ อ๋อ
ครับแต่นอกเหนือจากนั้นก็คือถ้าตรวจดูก็จะเห็นได้ชัดว่าเขามีภาวะของกล้ามเนื้อเกร็ง
ครับ
ส่วนไหนเป็นพิเศษหรือมีภาวะกระดูกเคลื่อนกระดูกอะไรพวกนี้ร่วมด้วยไหม
ครับ ครับ
ก็สามารถแก้ไขได้จริงๆแล้วหัตถการในคนที่นอนไม่หลับเนี่ยบางทีไม่ได้แก้เรื่องเรื่องลมเรื่องอะไรเลยแค่ทำให้กล้ามเนื้อคลายก็หายแล้วครับ
อืม อืมซึ่งนั่นต้องไปตรวจเนาะ
ครับ ต้องตรวจครับ
เออแล้วก็อาจจะถ้าสมมติว่าลองขั้นต้นทานชาคาโมไมล์ใบเตยหอมแล้วมันไม่ดีขึ้น
ครับ ครับ
หรือท่านที่ทานยานอนหลับมาเป็นเวลานานแล้วมันไม่หายผมแนะนำปรึกษาแพทย์ดีกว่าครับเพราะว่าจะได้
ครับ ใช่
วินิจฉัยได้อย่างถูกต้องแล้วก็ตรวจได้อย่างสาเหตุมันแก้ไขปัญหาตรงจุดกว่า
ครับเพราะชานอนไม่หลับเนี่ยเจอเยอะเหมือนกับยาที่เกี่ยวกับนอนไม่หลับ
ใช่ไหมฮะ เออ
มีในท้องตลาดเยอะมากครับซึ่งอย่างที่บอกคือเราแค่แยกง่ายๆว่าร้อนเย็นเนี่ยเราก็ไม่รู้แล้วว่าสูตรนี้ทำเพื่อร้อนหรือสูตรนี้ทำเพื่อเย็น
ใช่ ใช่
ครับอย่างคนนอนไม่หลับแบบร้อนเนี่ยก็คือรู้สึกแบบมีตัวร้อนรุมๆบางคนจะมีแบบรู้สึกเป็นไข้ก่อนนอน
ครับ อืม อือฮึ
อ่าแล้วก็นอนไม่หลับ
อือฮึ
อันเนี้ยส่วนใหญ่เกิดจากการที่นอนพักผ่อนไม่เพียงพอมาก่อน
สำหรับคนที่ใช้ยานอนหลับมานาน
ครับ
ก็ควรจะไปตรวจใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับยานอนหลับมาลาเนี่ยอย่างแรกนะครับห้ามหยุดยานอนหลับปุ๊บปั๊บหยุดปุ๊บมันจะเด้งขึ้นเลยก็คือนอนไม่หลับเลยครับก็ถ้าเผื่อในการรักษาจริงๆอ่ะเขาจะให้กินควบคู่กันก่อน
อืม
แต่ให้กินห่างกันกับยาแผนปัจจุบันหรือยาแผนอื่นอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงแล้วก็ค่อยๆกินค่อยๆปรับยาส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะค่อยๆลดลงเองหมอปัจจุบันเดี๋ยวนี้ก็จะให้พวกเมลาโทนินอะไรพวกนี้เพิ่มเติมเข้ามาหรือในธรรมชาติก็จะมีกลุ่มของเมลาโทนินธรรมชาติก็มีครับก็สามารถช่วยได้
ครับ อืม มีอยู่ในไหนบ้างฮะเมเมลาโทนินธรรมชาติ
ถ้างานวิจัยก็มีอยู่ในเชอร์รี่ครับ
ฮะ
เขาชื่อว่า tart acerola cherry
เป็นเชอร์รี่เฉพาะอีกเหรอฮะ
ใช่ครับเป็นเชอร์รี่ชื่อว่า tart acerola cherry
ที่มีเมลาโทนินสูง
ใช่ครับ
อ๋อและอาหารอื่นๆที่มันมีเมลาโทนินนี่มัน
จริงๆพวกกินอาหารให้ครบห้าหมู่กินอาหารที่มีการไหลเวียนของลมพวกนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ
อืม
ครับแต่จริงๆแล้วเมลาโทนินเนี่ยมันหลั่งได้ตามธรรมชาติมันแทบจะไม่มีอะไรที่มันไปกระตุ้นให้หรือไปสร้างเมลาโทนินใหม่ให้มันไม่มีครับ
อ๋อ
เหมือนอินซูลินเลยไม่มีส่วนไหนที่ไปทดแทนอินซูลินแต่มีแต่ไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาเอง
อ่าฮะ สร้างอินซูลิน อย่างนี้ไอ้ที่เขากินเมลาโทนินเป็นเม็ดๆกันนี่ก็คือ
ก็ที่ผมบอกว่าไม่ควรกินบ่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเผื่อกินปุ๊บมันจะเกิดการติดครับ
อืม
พอเกิดการติดปุ๊บนั่นเท่ากับว่าร่างกายไม่ต้องสร้างแล้ว
ร่างกายมันก็ไม่สร้างมันรู้ว่าได้รับเองแล้ว
ร่างกายมันก็ไม่สร้าง ใช่มันรอกินเลยครับเพราะว่ามันกลัวสร้างมาก็เกิน
อ๋อ อ๋อโหร่างกายเราฉลาดสุด
อ่ามันฉลาดครับ เพราะนั้นอย่าอย่ากินอะไรที่เกินธรรมชาตินานๆ
ๆครับที่สำคัญจะใช้อะไรจะกินอะไรปรึกษาแพทย์สักนิดหนึ่งครับผมถ้าท่านมีอาการเกี่ยวกับเรื่องของการนอนไม่หลับเดี๋ยวตอนนี้พักสักครู่คุยกันต่อครับโรคนอนไม่หลับโรคยอดฮิตของคนสมัยนี้ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ทานยานอนหลับมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวจะต้องลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูตามหมอเดี๋ยวอาจจะต้องไปหาหมอดูเพื่อ
ครับ ครับ
ปรึกษาแล้วก็รักษาว่าจะต้องแก้ไขยังไงพอมันเป็นโรคนอนไม่หลับเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบให้มันมีโรคอื่นๆตามมาไม่ว่าจะเป็นแบบเหมือนกับขี้ลืมบ้าง
ครับ
รวมไปถึงซึมเศร้าได้บ้างรวมไปถึงภาวะสมองเสื่อมได้เลยใช่ไหมคุณหมอ
ครับ ครับใช่ครับก็พอนอนไม่หลับปุ๊บร่างกายไม่ได้ฟื้นฟูเพราะนั้นทุกอวัยวะจะเสื่อมหมดเลยครับมีทางแก้ก็คือบำรุงอวัยวะให้มันแข็งแรงเสมอพอเราอายุยังไม่เยอะมากอ่ะเราจะไม่ค่อยรู้สึกตัวหรอกครับโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นสิบหกถึงสามสิบสองเนี่ยแน่นอนครับเขามีไฟเต็มๆครับ
โอ้โหฟิตมากน้องๆผมเนี่ยนอนวันสองสามชั่วโมง
ใช่ครับ <laughs> คือพวกนี้จะเหมือนกับมีไฟเยอะเพราะนั้นไฟเขาก็จะมีความแข็งแรงอยู่แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งอันนี้สำคัญมากคือคนที่เกิดในเรือนไฟหรือเกิดธาตุไฟคนที่เกิดธาตุไฟคือเดือนธันวาจนถึงเดือนกุมภา
ฮะ ฮะ ครับ
คนพวกนี้จะมีไฟเป็นธาตุเจ้าเรือนก็จะมีความแข็งแรงอยู่แล้วก็จะค่อนข้างที่จะไม่ระมัดระวังตัวเอง
อ
จะนอนนือนดึกอะไรพวกนี้ก็ไม่เพลียแต่วันหนึ่งถ้าเบื่อไฟมันหมดขึ้นมาครับนอนดึกขึ้นมากู้ยากมากซึ่งเคสกรณีแบบนี้ต้องกินยา
ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ถ้าเผื่อเรารู้สภาวะตัวเองแล้วเราเริ่มนอนไม่หลับปุ๊บเนี่ยเราก็หนึ่งคือลดภาวะของไฟที่มันค้าง
ครับ
ก็คือนอนนอนให้พอดีหรือก่อนนอนก็กินยาหอมกลุ่มยาหอมชะมดเช็ดอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆหรือถ้าเป็นหนักขึ้นก็กินพวกกลุ่มยาหอมที่มีสายยาฝรั่งอะไรพวกนี้ครับเพื่อลงดึงลมให้มันลงมา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จิบน้ำอุณหภูมิปกติเยอะๆครับโดยเฉพาะห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งถ้าไม่ได้นอน
อืม ครับ คุณหมอครับแล้วมันจริงไหมที่คนอายุสูงขึ้นมันไม่จำเป็นต้องนอนเยอะ
จริงครับจริงๆคนไม่ควรนอนเยอะอยู่แล้วครับ
เหรอฮะ ไม่เหมือนเหมือนกับแบบสมมติว่าคนเราวัยทำงานอย่างเงี้ย
ครับ
ก็นอนควรจะนอนวันหนึ่งหกถึงเจ็ดชั่วโมงแต่แบบพอคนอายุสูงขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเขานอนวันหนึ่งสี่ชั่วโมงก็พอห้าชั่วโมงก็พอจริงไหม
ครับ จริงๆไม่จริงครับ
ไม่จริงเนาะ
ครับที่เขานอนน้อยเพราะอะไรเพราะเขามีส่วนของลมเยอะเพราะนั้นเขาจะรู้สึกตัวง่ายซึ่งพอรู้สึกตัวง่ายปุ๊บก็ตาสว่างครับอย่างเนี่ยดูรายการอยู่เนี่ยอาม่าผมอาจจะกำลังนั่งดูอยู่ก็ได้
ครับ อืม
<laughs> ช่วงเวลานี้ครับ
ฮะ
เพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่แบบบางคนตื่นแล้ว
อ่า
เพราะเขานอนแต่หัวค่ำแล้วก็ตื่นอย่างที่บอกคือสี่ชั่วโมงตื่นซึ่งจริงๆดีไหมก็ไม่ดีหรอกครับแสดงว่าร่างกายไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ ครับปกติก็ควรนอนอย่างน้อยสักหกชั่วโมงจะดีกว่าไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนหนุ่ม
อืม ครับ
ยังไงเราก็ควรได้ฟื้นฟูเซลล์หรือพักผ่อนครับ
อืมโดยเฉพาะช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ไปจนถึงตีสองตีสามเนาะ
ตีสาม ตีสองตีสามก็เรื่องของตับ
รับความรู้กันไปนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคนอนไม่หลับอย่าลืมนำไปใช้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรชาต่างๆนะครับหรือว่ายาหอมต่างๆเพื่อช่วยท่านนอนไม่หลับกลายมาเป็นนอนหลับได้สบายไม่ต้องไปพึ่งยานะครับแล้วก็ไปปรึกษาแพทย์สักนิดนึงจะดีกว่าจะนำสมุนไพรตัวไหนมาใช้นะครับเพื่อให้การรักษาหรือว่าการแก้ไขเป็นไปได้อย่างตรงจุดนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณหมอเบิร์ตมากครับแน่นอนครับผมมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระชายพัตราเทพทองครับผมมอบให้ครับ
ครับ ครับ ครับ
และโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ครับขอมอบน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามินแอนด์มิเนอรัลวอเตอร์ครับ ยังไงคืนนี้ขอให้คุณผู้ชมหลับสบายนะครับแล้วพบกันใหม่ในชุมทางฮอตโชว์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ชุมทางฮอตโชว์